หนึ่งสองสาม
สวัสดีจ้าแม่ย่ามื้อนี้มากิน มื้อนี้ลูกไผ่สิพามาเฮ็ดแกงปลากระป๋องใส่สายบัวเด้อจ้า
อู้สายบัวงามแฮง
จ้ามาอันดับแรกน้ำเฮาเดือดแล้วเนาะค่ะพี่น้องเฮาก็ใส่สายบัวลงไป ใส่สายบัวก่อนเนาะพี่น้องเนาะให้มันยุบจักหน่อย ให้มันยุบจักหน่อยก่อน แล้วเราก็ใส่พริกเด้อค่ะใส่พริกลงไปบ่ใส่หลายเพราะว่าอีแม่กินนำบ่ได้ มันจะเผ็ด พอสายบัวยุบจักหน่อย ช่วงเวลาที่รอสายบัวยุบเฮาก็ปรุงไปเลยพี่น้องเพราะว่าปลากระป๋องมันนัวอยู่แล้ว ใส่น้ำปลาไปหน่อยนิดนึง แล้วก็ ผงนัว ผงนัวนี่ใส่หลายแซ่บหลายแล้วพี่น้องเอ้ย ปลาร้าปลาร้านี่ก็ปลาร้าอิหล่าพากินบ่ต้องห่วงว่านัวบ่นัว นัวแน่นอนนะคะ นี่ สายบัวเฮาใกล้ยุบแล้วพี่น้อง นี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งสายบัวนี่มันใกล้แล้วนี่มันสุกแล้วนี่มันยุบลงแล้วยุบตัวลงแล้วเฮาก็ใส่ปลากระป๋องลงไปเลยจ้า เมนูนี่เฮ็ดง่ายๆมากเลยพี่น้องมีวัตถุดิบบ่บ่กี่อย่างเองเด้อพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บปลากระป๋องมันก็นัวอยู่แล้วพอเสร็จแล้วเราก็คนไปอีกนิดนึงบ่ต้องคนแห้งเด้อพี่น้องเด้อปลากระป๋องมันสิเนื้อแตกเราก็ใส่ผักตามลงไปเลยจ้า ใส่ผักตามลงไปเลยอันนี้พริกเอามาเสริม ใส่ที่แรกๆมันสิมันสิเผ็ดโพด มีผักอีตูต้นหอมแล้วก็ใบมะกรูดนะคะแค่นี้ค่ะ อ่ะ อ่ะ คิดว่ามันสิสุกแล้วใส่ได้แล้วเฮาชิมมันก่อนเนาะพี่น้องเนาะชิมดูก่อน อืม แซ่บค่ะพี่น้องแซ่บแซ่บ เอาบัดนี้ ซ้ำนี่ก็แล้วล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยเมนูง่ายๆ ทำไม่ง่ายในวันฝนตก สวัสดีค่ะ มากิน แกงสายบัวใส่ปลากระป๋องนำกันเด้อจ้านี่ บัวขาวๆ เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆ
เป็นได แซ่บบ่
แม่จ้าจะบอกว่าเผ็ด <laughs> บักพริกสามหน่วยนึงเด้ แต่ว่าหนูตำอยากแตกคักดู มันก็เลยเผ็ด
มันเลยเผ็ด สายบัวแดง อืมพอต้มแล้วก็บ่มีสีเลยเนาะขาวขาวไปนำกันหมด
พี่มักสายบัวสีนี่ล่ะ
อืม
พวกสีบัวออกชมพูเห็นไหมบ่ค่อยมักปานใด แต่ว่าก็แต่แต่ว่าก็มักบัวอยู่แล้ว
บัวแดง
มาเลยพี่น้องเอ้ย พออุ่นๆนี่แหละสดง่ายๆ กินเบิดเลยเนี่ยเอา
อืมข้ามมาโตเลย
อืมคำละตอนคำละตอนไปเลย ตากล้องก็สิอยากนำเฮาเด้
อืมกินอะไรอยู่อื่น
คิดหยังบ่ออกก็จั่งซี้ล่ะพี่น้องปลากระป๋อง สายบัว ผัก ริมรั้ว
ไส้บัวนี่มีสิบบาทได้นี่
สายบัวหายากอยู่เด้อ หนองก็อยู่ลึก
เอาช่วงนี้มันเริ่มสิมีหลายแล้วบ่แม่นติยาย
บ่อยู่หน้าอยู่หน้าอยู่หน้าท่านนี่ออก
แต่ว่าสายบัวเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เราก็บ่อยากซื้อกินเด้พี่น้อง เพราะว่าหยัง ปลิง
อืม
บางหม้องมันมีปลิงอีหลีบ่แม่นว่าอั่นของจั่งซี้เราสิซื้อกินไสก็ได้เดะ ระวังยากคือกันเราต้องเราต้องเบิ่งดีดี อืม
กินห่อนๆเนาะ
อืม
อุ่นๆห่อนๆโคตรแซ่บ
เอาพริกสามหน่วยอยู่ติมันคือหลาย
เอาก็จั่งว่าตำแตกแตก
ตำแตก
เบิ่ง นี่อืม
อืมแล้วหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วย
โอ้ยบ่แม่นดอก
หน่วยแบบพริกหน่วยส่ำข้อยนี่แหม
เผ็ดอะ
อืม เมนูผัวรักผัวหลงตัวนี้
ๆแซ่บย้อนปลากระป๋อง
เอายาย ข้อยรักเจ้า นี่
เผ็ด
อ้าวปลากระป๋อง เราบ่กินเผ็ดแม่เราก็เลยว่าเผ็ดคันผู้จั่งหนึ่งผู้เพิ่นกินพอดีเพิ่นก็สิว่าพอดีพอดีเพิ่น เราบ่กินเผ็ด
ตักยากจะใส่มือซะเนาะ
เอาเป็นโตเลยยาย
อืม
อืม
อืม บ่รักบ่ให้กินเดะนี่ตอนใหญ่
ป๋องเดียวดินี่
อืม
มีสามตัวสองตัว
อืม ก็ให้กินตอนใหญ่ปานนั้นล่ะยาย อืม
เอาสดตะโบกลาพีล่าน้อง
อืม ส่ำนี้ก็แล้วข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวข้าวเที่ยง อืม เบิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้กินยอมเด้ย่านถือบักพริก ซ้ำพ่อสดซวยไปซวยมาอยู่นี่ อืม แล้วก็ กินซ้ำนี่ก็อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยอิ่มคักแล้ว
มันแซ่บ
อืมมันแซ่บดีนะ
แซ่บอยู่แต่ว่าคันมีมีคำว่าแต่
เผ็ด อือมื้อหน้าสิเฮ็ดอัน มื้อหน้าสิเฮ็ดอันใดที่มันมีพริกสิเฮ็ดน้อยลง เอ้ามื้อนี้เราก็แซ่บๆ คลิปหน้า ว่ากันใหม่นะพี่น้องว่า